จังหวัดราชบุรีแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ได้มีดีแค่ธรรมชาติ แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวของชุมชนพหุวัฒนธรรม หนึ่งในนั้นคือชุมชนชาวจีนแคะหรือชาวฮากา บ้านห้วยกระบอก อำเภอบ้านโป่ง ชุมชนเก่าแก่ที่สืบทอดวัฒนธรรมยาวนานกว่า100 ปี
19 สิงหาคมที่ผ่านมานางสาวฐิติลักษณ์ คำพา ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรม ผู้ว่าพาเยือนชุมชน ที่บ้านห้วยกระบอกเพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวชุมชน โดยมีหน่วยงานท้องถิ่นและชาวบ้านร่วมกันจัดขึ้นอย่างคึกคัก กิจกรรมเริ่มต้นด้วยการสักการะศาลเจ้าซ้ำซันเกวดหวอง หรือศาลเจ้าพ่อสามภูเขาศาลเจ้าคู่บ้านคู่ชุมชน ที่บรรพบุรุษชาวจีนแคะอัญเชิญมาจากแผ่นดินใหญ่ เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจและทุกเดือนมีนาคมจะมีงานเทศกาลศาลเจ้าใหญ่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์สำคัญของชุมชน ตลอดทั้งชุมชนยังคงสะท้อนเสน่ห์ดั้งเดิมผ่านบ้านไม้โบราณและอาหารตำรับจีนแคะโบราณแท้ๆที่หากินได้ยากโดยเฉพาะขาหมูห้วยกระบอก และหว่องฟ้ามู่ปั้นขนมโบราณที่มีให้ชิมที่นี่เพียงแห่งเดียวในประเทศไทย ผู้ว่าได้พาชมการสาธิตทำขนมหว่องฟ้ามู่ปั้นพร้อมพูดคุยกับชาวบ้านเพื่อแนะนำเส้นทางการท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของราชบุรีสร้างสีสันและเพิ่มมูลค่าการท่องเที่ยวให้กับท้องถิ่น กิจกรรมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการผู้ว่าพาเยือนชุมชนที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดราชบุรีจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากกระจายรายได้และยกระดับการท่องเที่ยวชุมชนจากท้องถิ่นสู่ระดับจังหวัดประเทศและนานาชาติ จากห้วยกระบอกสู่ชุมชนท่องเที่ยวคุณภาพราชบุรีกำลังเปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสวิถีชีวิตวัฒนธรรมและความงดงามที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ราชบุรีเมืองแห่งวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวอย่างแท้จริง
ค่ะวันนี้เราก็พาทุกท่านมาที่ชุมชนจีนห้วยกระบอกนะคะที่ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะที่นี่ก็เป็นชุมชน ชาวจีนแคะนะคะที่มาตั้งรกรากอยู่ในพื้นที่นี้เนี่ยมากกว่า 150 ปีแล้วนะคะแล้วก็มีวัฒนธรรมที่สำคัญนะคะในเรื่องของ ศิลปวัฒนธรรมหรือเรื่องอาหารนะคะที่นี่มี เขาเรียกว่าอะไรนะศาลเจ้า
ศาลเจ้าครับ
ศาลเจ้าชื่อเลยนะท่าน
ซัมซันเกตวันครับ
ซ้ำๆเกตหว่องหรือศาลเจ้าพ่อสามภูเขานะคะที่เป็นที่สักการะของ ชาวจีนนะคะแล้วก็คนทั่วไปที่ให้ความเคารพนับถือนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็มีอาหารที่สำคัญที่ขึ้นชื่อที่เรารู้จักกันดีก็คือขาหมูห้วยกระบอกนะคะและนอกจากนั้นเราก็ยังมีขนมชื่อเลยนะท่านนายก
หมองฟ้ามูปั้นกับเง่ปั้นครับ
หม่องฟ้ามู่ปั้นกับเง่ปั้นนะคะ ท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันมาจากไหนนะคะหว่องฟ้ามู่ปั้นเนี่ยก็จะเป็นขนมเป็นแผ่นจีน เป็นแผ่นแป้งสีเหลืองๆนะคะมีไส้ทำจากถั่วเหลืองข้างใน ส่วนขนม อะไรนะเง่ปั้นเนี่ยก็เป็นก้อนคล้ายๆโมจิ
เง่ปั้น
ถ้าท่านนึกไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะมีภาพที่ปรากฏตามสื่อจะคล้ายๆโมจิสีเขียว สีเขียวเนี่ยมาจากต้นเง่นะคะ ต้นเง่เนี่ยก็เป็น พืชชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมีสรรพคุณในการบำรุงเลือดนะคะ เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังสามารถต้นเง่เนี่ยยังเป็นทำเป็นน้ำชาดื่มได้ด้วยนะคะ ก็มาเป็นส่วนผสมกับแป้งข้าวเหนียวทำเป็นส่วนประกอบด้านนอกของ ขนมเง่ปั้นนะคะ แล้วนอกจากนี้ข้างในเง่ปั้นเนี่ยมันก็จะเป็นไส้ที่ประกอบไปด้วยงากับน้ำตาลทรายแดงนะคะ ก็ไม่ได้ทุกท่านที่มาเยือนวันนี้ได้มีโอกาสได้ลองชิมแล้วนะคะ แต่ที่สำคัญเนี่ย ของขนมตรงนี้ก็คือมันมีแหล่งผลิตที่เดียวนะคะที่นี่นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะคะทางด้านอาหารนะคะ เป็นเมนูทางวัฒนธรรมนะคะที่ขึ้นชื่อของจังหวัดราชบุรีค่ะ ก็ฝากทุกท่านนะคะที่ได้มีโอกาสมาเยือนพื้นที่ใกล้ๆ ก็อยากจะให้ลองมานะคะ แวะเยี่ยมที่นี่ นอกจากนี้ การมาเยือนที่นี่เนี่ยก็ค่อนข้างได้รับความสะดวกสบายจากถนนที่เป็นถนนตัดใหม่ก็คือถนนเส้น M81 นะคะ ลงจาก จุดลงต
กับใหญ่
รงกับใหญ่เนี่ยมาที่นี่เดินทางในระยะเวลา ไม่
3 กิโลครับ
3 กิโลแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าที่อยากนำเสนออีกส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อกับอีก 2 จังหวัดก็คือจังหวัดนครปฐมกับจังหวัดกาญจนบุรี ถ้าท่านมาตอนเช้าท่านมีเวลา 10 นาที ท่านจะได้ตักบาตร3 จังหวัดเลยนะคะค่ะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ อยากให้ทุกท่านได้มาเยือนแล้วก็มาชิมนะคะที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ